ประโยชน์การครอบแก้ว มันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเลือดไหลเวียนดีขึ้น แล้วก็ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อที่ตึงอะค่ะดีขึ้น การครอบแก้วใช้กับโรคปวดมากกว่าค่ะ หรือไม่ก็ปรับสมดุลด้วย อย่างเช่น หลังจากเราฝังเข็มกับคนที่ปวดไมเกรน คนที่ปวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ย พอฝังเข็มเสร็จกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มันผ่อนคลายลงนิดนึงแล้ว ทีนี้เราก็จะตามด้วยครอบแก้วละค่ะ สีของผิวหนังมันก็จะบอกได้ด้วยว่าเราเป็นโรคอะไรบ้าง หลังจากครอบแก้วเสร็จแล้วแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน บางคนมันจะออกสีแดงจัด บางคนก็จะออกสีเข้มม่วง แล้วก็หรือไม่ก็ม่วงคล้ำ อย่างถ้าแดงจัดเนี่ยก็คือความหมายก็คือไฟในร่างกายค่อนข้างเยอะ แล้วทีนี้เวลาเราครอบแก้วเนี่ยเอาไฟที่ส่วนเกินอะค่ะเอาออกจากร่างกายจะทำให้สุขภาพดีขึ้น ส่วนคนที่อย่างเช่นคนที่ปวดหลังปวดเอวนานๆเนี่ยค่ะ ส่วนมากเวลาครอบแก้วเสร็จสีมันจะออกเป็นสีม่วง หรือไม่ก็สีม่วงคล้ำอะค่ะ ก็คือเลือดไหลเวียนไม่ดี ซึ่งพลังชีกับเลือดค่อนข้างอุดตันเยอะ มันก็เลยจะออกเป็นสีแบบนี้ ซึ่งครอบแก้วเนี่ยจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทำให้พลังชีไหลเวียนดีขึ้น จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายตัวค่ะ